พริกแกงที่เราตำเสร็จแล้วค่ะ สีจะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ อร่อยมากค่ะ
มหาวิทยาลัยของเรามีความโดดเด่นก็คือชุมชนเข้มแข็งมาก ชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมโปรเจกต์ในครั้งนี้ ห้าร้อยเจ็ด ท่านค่ะ
น่ากินมาก
อร่อยค่ะแซ่บ
ทำให้เรารู้ว่าชีวิตเรายังมีคุณค่าอีกเยอะเลยค่ะ
สนุกมากเลยค่ะ ได้วิชาใหม่ๆ ซึ่งบางตัวที่เรายังทำไม่ได้